บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้น ต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ ยมหังสัมมาสัมพุทธัง
ยมหังสัมมาสัมพุทธัง
ภะคะวันตังสรณังคโต
ภะคะวันตังสรณังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ
ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ
ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดทุกข์ได้จริง
กำจัดทุกข์ได้จริง
ด้วยสักการะนี้
ด้วยสักการะนี้
ยมหังสวากขาตัง
ยมหังสวากขาตัง
ภควตาธัมมังสรณังคโต
ภควตาธัมมังสรณังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ตังธัมมังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระธรรม
ซึ่งพระธรรม
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
ตรัสดีแล้วซึ่งข้าพเจ้าถึง
ซึ่งข้าพเจ้าถึง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
กำจัดภัยได้จริง
กำจัดภัยได้จริง
ด้วยสักการะนี้
ด้วยสักการะนี้
ยะมหังสุปฏิปันนัง
ยะมหังสุปฏิปันนัง
สังฆังสรณังคโต
สังฆังสรณังคโต
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามิ
ตังสังฆังอภิปูชยามิ
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้
ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี
ซึ่งพระสงฆ์
ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคได้จริง ด้วยสักการะนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมา มิ
อันมยังพุทธัสสะภะคะวะโต อุปภาคนมการังกโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสา อัจจโยโนภันเต อัจจคมา ยะถาปาเล ยะถามุลเห ยะถาอกุสเล เยมยังกรัมหา เอวังภันเตมยัง อัจจโยโน ปฏิคันหาทา อายติงสังวรายามะ ข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาส ที่พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ
กายวาจาใจ
ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เพียงไร
เพียงไร
แต่ข้าพระพุทธเจ้า
แต่ข้าพระพุทธเจ้า
เป็นคนพาลคนหลง
เป็นคนพาลคนหลง
อกุศลเข้าสิงจิต
อกุศลเข้าสิงจิต
ให้กระทำความผิด
ให้กระทำความผิด
ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น
จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
แก่ข้าพระพุทธเจ้า
จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป
จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะขอสำรวมระวัง
จะขอสำรวมระวัง
ซึ่งกายวาจาใจ
ซึ่งกายวาจาใจ
สืบต่อไปในเบื้องหน้า
สืบต่อไปในเบื้องหน้า
อุกาสา ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
สมเด็จพระพุทธเจ้า
สมเด็จพระพุทธเจ้า
ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว
ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว
ในอดีตกาล
ในอดีตกาล
มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่
มากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
อันจักได้ตรัสรู้
อันจักได้ตรัสรู้
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
และสมเด็จพระพุทธเจ้า
ที่ได้ตรัสรู้
ที่ได้ตรัสรู้
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเกิด
ในจักขุทวารโสตทวาร
ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
โอกาสา ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
พระนพโลกุตระธรรมเจ้า
พระนพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
เก้าประการ
เก้าประการ
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า
และพระนพโล อุตตรธรรมเจ้า
9ประการ ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเกิด
ในจักขุทวารโสตทวาร
ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
กาสา ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา
พระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์
พระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณมิได้
จะนับจะประมาณมิได้
และพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์
และพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
และพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์
และพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ขอจงมาบังเกิด
ขอจงมาบังเกิด
ในจักขุทวารโสตทวาร
ในจักขุทวารโสตทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
ฆานทวารชิวหาทวาร
กายทวารมโนทวาร
กายทวารมโนทวาร
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
แห่งข้าพระพุทธเจ้า
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า
ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
ท่านผู้หญิงว่าคุณครูบาอาจารย์นะคุณครูประชาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
คุณมารดาบิดา
คุณมารดาบิดา
คุณทานบารมีศีลบารมี
คุณทานบารมีศีลบารมี
เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี
เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี
วิริยะบารมีขันติบารมี
วิริยะบารมีขันติบารมี
สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี
สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี
เมตตาบารมีเวขาบารมี
เมตตาบารมีเวขาบารมี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล
ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เถิด
ในการปัจจุบันนี้เถิด
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโย โหตุ
กราบ กราบ กราบ